สามสิบ วิธีเอาคืนคนที่เคยดูถูกคุณแบบสะใจมากที่สุด ต่อไปนี้คือวิธีเอาคืนคนที่เคยดูถูกเหยียดหยามคุณ วิธีเหล่านี้ นอกจากคุณจะมีแต่ได้กับได้แล้ว ยังไม่ต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวไปทะเลาะวิวาทกับคนเหล่านั้น ข้อที่หนึ่ง ใช้ความสำเร็จเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ไม่มีอะไรสะใจไปกว่าการให้คนที่ดูถูกคุณต้องเงียบเพราะความสำเร็จของคุณ ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องอธิบาย แค่ทำให้พวกเขาต้องมองคุณด้วยสายตาใหม่ จากที่เคยหัวเราะเยาะ สุดท้ายเขาจะพูดว่ารู้งี้น่าจะเชื่อแต่แรก แต่ถึงตอนนั้นคุณก็ไม่แคร์คนพวกนี้แล้ว ข้อที่สอง พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นจนเขาต้องหุบปากเอง ไม่มีอะไรทำให้พวกปากดีหน้าชาได้เท่ากับการที่คุณก้าวไปไกลจนเขาเถียงไม่ออก จากที่เคยดูถูก กลับต้องแอบอิจฉาเงียบๆ พวกนี้ไม่มีวันขอโทษ แต่จะทำเป็นไม่เคยพูดอะไรแทน แค่คุณไปถึงจุดที่สูงกว่าพวกเขา ทุกคำพูดจะเงียบลงเอง ข้อที่สาม เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นแรงผลักดัน คนบางคนดูถูกคุณ เพราะเขาไม่อยากเห็นคุณก้าวหน้า งั้นก็เอาคำพูดของพวกเขามาจุดไฟให้ตัวเอง ทุกคำสบประมาทคือเชื้อเพลิงให้คุณผลักดันตัวเองไปอีกระดับ จากที่เขาเคยมั่นใจว่าคุณทำไม่ได้ จงทำให้เขาต้องเงียบแล้วยอมรับว่าตัวเองคิดผิด ข้อที่สี่ ตั้งเป้าหมายใหญ่และเดินหน้าไปให้สุด ถ้าเขาคิดว่าคุณไปได้ไม่ไกล จงทำให้เขาตกใจด้วยการไปไกลกว่าเดิม อย่าติดอยู่แค่เป้าหมายเล็กๆ เอาให้สุดจนเขาต้องเงยหน้ามอง คนที่ดูถูกคุณในวันนี้ อาจต้องมาขอคำแนะนำจากคุณในวันหน้า และตอนนั้นคุณคือคนที่เลือกว่าจะตอบหรือไม่ ข้อที่ห้า ทำให้เขาต้องขอความช่วยเหลือจากคุณในอนาคต คนที่เคยดูถูกคุณ วันนี้หัวเราะเสียงดัง แต่วันหนึ่งอาจต้องกลับมาขอให้คุณช่วย อย่าโกรธ อย่าแก้แค้น แค่ทำตัวเหนือกว่า แล้วดูเขาเดินเข้ามาหาคุณเอง ตอนนั้นคุณจะเป็นคนที่เลือกว่าจะช่วยหรือแค่ยิ้มให้เขารู้ว่ากฎของเกมมันเปลี่ยนไปแล้ว ข้อที่หก ประสบความสำเร็จเงียบๆ แล้วให้เขาได้รู้เองทีหลัง ไม่มีอะไรสะใจไปกว่าการทำให้พวกที่เคยดูถูกคุณต้องตกใจ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไร ทำให้พวกเขาคิดว่าคุณยังอยู่ที่เดิม และวันหนึ่งปล่อยให้พวกเขาเห็นว่าคุณไปไกลจนเขาตามไม่ทัน ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ต้องโฆษณา ให้ผลงานพูดแทนคุณ ข้อที่เจ็ด ทำในสิ่งที่เขาบอกว่าคุณไม่มีทางทำได้ ไม่มีอะไรทำให้คนดูถูกเจ็บใจได้ เท่ากับการทำในสิ่งที่เขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ จากที่เคยหัวเราะเยาะ ต้องเปลี่ยนเป็นกลืนคำพูดตัวเองเงียบๆ พวกนี้จะไม่มีวันยอมรับว่าคิดผิด แต่สายตาของพวกเขาจะบอกทุกอย่างเอง และนั่นคือชัยชนะของคุณ ข้อที่แปด ตอบกลับด้วยผลงานไม่ใช่คำพูด อย่าเสียเวลาถกเถียงกับคนที่ดูถูกคุณ เพราะคำพูดไม่มีวันเปลี่ยนความคิดคนแบบนั้น แต่ถ้าคุณมีผลงานที่เหนือชั้นกว่า พวกเขาจะเงียบไปเอง ให้ผลลัพธ์ของคุณเป็นสิ่งที่ตบหน้าพวกเขาแบบเต็มแรง โดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ ข้อที่เก้า แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้แคร์คำพูดของเขา ไม่มีอะไรทำให้คนดูถูกคุณเจ็บใจไปกว่าการที่คุณไม่ใส่ใจพวกเขาเลย เขาพยายามลดค่าคุณ แต่คุณกลับใช้ชีวิตต่อไปแบบไม่สะเทือน จงแสดงให้เห็นว่าคำพูดของเขาไม่มีผลต่อคุณ เพราะคุณยุ่งเกินกว่าจะสนใจคนที่ไม่สำคัญ ข้อที่ สิบ ทำตัวให้มีค่าจนคนอื่นให้ความเคารพ คุณไม่ต้องไปขอให้ใครยอมรับ แต่จงสร้างตัวเองให้มีค่าจนคนอื่นต้องให้ความเคารพโดยอัตโนมัติ คนที่เคยดูถูกคุณจะต้องเปลี่ยนเป็นมองคุณด้วยสายตาใหม่ เพราะคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ข้อที่ สิบเอ็ด ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ให้เวลาพิสูจน์ทุกอย่าง คนที่ดูถูกคุณมักคิดว่าตัวเองถูก แต่สุดท้ายเวลาจะเป็นเครื่องตัดสิน ไม่ต้องไปเสียพลังงานเถียง ไม่ต้องแก้ตัว เดินหน้าต่อไป แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ของคุณเป็นคำตอบ เพราะวันที่คุณประสบความสำเร็จ คำพูดของพวกเขาจะไร้ค่าไปเอง ข้อที่ สิบสอง ทำเงินให้มากกว่าที่เขาเคยคิดว่าคุณทำได้ เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพิสูจน์ว่าใครคิดถูก ถ้าพวกเขาดูถูกว่าคุณไม่มีวันทำเงินได้มาก ก็จงทำให้พวกเขาต้องตะลึง วันที่คุณสร้างรายได้มหาศาล พวกเขาจะเลิกหัวเราะ และอาจจะอยากรู้ว่าคุณทำได้ยังไง แต่ตอนนั้นคุณไม่จำเป็นต้องตอบแล้ว ข้อที่ สิบสาม ยกระดับเครือข่ายและ connection ของคุณ จงสร้างเครือข่ายที่มีพลังและอยู่ท่ามกลางคนที่มีวิสัยทัศน์ วันหนึ่งคุณจะอยู่ในวงที่คนดูถูกคุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง พวกเขาจะมองคุณจากข้างล่างและตระหนักได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาอีกต่อไป ข้อที่ สิบสี่ ใช้ความนิ่งสยบความดูถูก ปล่อยให้เขาเสียหน้าเอง คนที่ดูถูกคุณต้องการให้คุณตอบโต้เพื่อพิสูจน์ว่าคุณสะเทือน อย่าให้พวกเขาได้สิ่งที่ต้องการ จงนิ่งและเดินหน้าต่อไป ยิ่งคุณไม่ตอบโต้แต่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังหมดความหมาย ข้อที่ สิบห้า ให้คนอื่นพูดถึงความสำเร็จของคุณแทน คุณไม่ต้องประกาศว่าคุณทำได้ ปล่อยให้ผลงานของคุณดังไปเอง วันที่คุณอยู่ในจุดที่เหนือกว่า คำพูดดูถูกจะถูกกลบด้วยเสียงชื่นชม และพวกที่เคยสบประมาทคุณ อาจต้องทำเป็นไม่รู้จักคุณเพื่อรักษาหน้าตัวเอง ข้อที่ สิบหก ลงทุนในตัวเองจนเหนือชั้นกว่าเขา ถ้าเขาดูถูกว่าคุณไม่มีวันไปถึงไหน จงทำให้ตัวเองแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้น คนที่พัฒนาไม่หยุดจะก้าวข้ามคำสบประมาทได้เสมอ สุดท้ายพวกเขาจะเหลือแค่ปาก ส่วนคุณจะเป็นคนที่ไปไกลจนพวกเขาตามไม่ทัน ข้อที่ สิบเจ็ด เปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้เหนือกว่าเขาทุกด้าน อย่าหยุดแค่เอาชนะคำพูดของพวกเขา จงใช้โอกาสนี้เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้เหนือกว่าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จการเงินหรืออิสรภาพ จงอยู่ในจุดที่พวกเขาไม่มีวันฝันถึง และปล่อยให้พวกเขามองดูคุณด้วยความอิจฉา ข้อที่ สิบแปด สร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้โลกแทนที่จะเสียเวลากับเขา คนที่ดูถูกคุณ ไม่มีค่าพอให้คุณเสียเวลาเอาคืน จงเอาพลังของคุณไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทำบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและคนรอบข้าง แล้วดูพวกที่เคยสบประมาทคุณรู้สึกเล็กลงไปเอง ข้อที่ สิบเก้า ก้าวไปอยู่ในจุดที่เขาไม่มีวันตามคุณทัน อย่าคิดแค่ลบคำดูถูก จงตั้งเป้าให้ไกลจนพวกเขาไม่มีวันแตะถึงคุณ จากที่เคยหัวเราะเยาะ สุดท้ายพวกเขาจะเป็นแค่คนธรรมดาที่เฝ้ามองคุณจากขอบเวที แต่ไม่มีสิทธิ์อยู่ในเกมเดียวกับคุณอีกแล้ว ข้อที่ ยี่สิบ พิสูจน์ว่าคุณทำได้โดยไม่ต้องแก้ตัว คนที่ดูถูกคุณ รอให้คุณเถียง รอให้คุณแก้ตัว เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า อย่าเสียเวลากับพวกเขา พิสูจน์ด้วยผลงานให้จบ วันที่คุณทำสำเร็จ เขาจะไม่มีที่ยืนพอจะพูดอะไรอีก เพราะความจริงจะเป็นคำตอบที่เถียงไม่ได้เอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนคำสบประมาทเป็นพลังไฟลุกให้ตัวเอง อย่าให้คำดูถูกมากลบศักยภาพของคุณ จงใช้มันเป็นเชื้อเพลิงที่ให้พลังงานแก่ตัวคุณ ทุกครั้งที่มีคนบอกว่าคุณทำไม่ได้ ให้ตอบกลับด้วยการทำให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วปล่อยให้พวกเขาเป็นฝ่ายเสียหน้าที่เคยดูผิดคุณ ข้อที่ ยี่สิบสอง เป็นคนที่เขาต้องยอมรับแม้ไม่อยากก็ตาม คนบางคนจะไม่มีวันยอมรับว่าคุณเหนือกว่าพวกเขา แต่ความจริงจะบังคับให้พวกเขาต้องเงียบไปเอง จงพัฒนาตัวเองจนคุณกลายเป็นคนที่ทุกคนต้องให้ความเคารพ ไม่ใช่เพราะเขาอยากยอมรับคุณ แต่เพราะคุณอยู่ในจุดที่เขาปฏิเสธไม่ได้ ข้อที่ ยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จและทำเป็นลืมว่าเขาเคยพูดอะไร ไม่มีอะไรทำให้คนดูถูกคุณเจ็บปวดไปกว่าการที่คุณประสบความสำเร็จ แล้วเมินพวกเขาเหมือนอากาศธาตุ คนที่เคยดูถูกคุณจะพยายามเข้าหาคุณเอง แต่คุณไม่ต้องเสียเวลาสนใจ เพราะคุณไม่ได้อยู่ในเกมเดียวกับพวกเขาอีกแล้ว ข้อที่ ยี่สิบสี่ ให้เขาต้องอิจฉาคุณโดยไม่ต้องพูดสักคำ คุณไม่ต้องประกาศว่าคุณรวยขึ้นสำเร็จขึ้น หรือมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ปล่อยให้ทุกอย่างพูดแทนคุณ คนที่เคยสบประมาทจะเฝ้ามองคุณเงียบๆด้วยความอิจฉา แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณก้าวไปไกลเกินกว่าที่เขาจะตามทัน ข้อที่ ยี่สิบห้า สร้างอิสรภาพทางการเงิน จนเขาต้องเงียบ ไม่มีอะไรปิดปากคนดูถูกได้ดีไปกว่าการที่คุณมีเงิน มีอิสรภาพ และไม่ต้องดิ้นรนเหมือนพวกเขา วันที่คุณไม่ต้องทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทน คุณจะรู้ว่าพวกเขาพูดอะไรก็ไร้ค่า เพราะสุดท้ายคุณคือคนที่ชนะจริงๆ ข้อที่ ยี่สิบหก ทำตัวมีระดับ ไม่ลดตัวไปเถียงกับคนที่ดูถูกคุณ คนที่ดูถูกคุณต้องการให้คุณโต้ตอบ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ แต่คุณไม่จำเป็นต้องลดตัวไปเล่นเกมเดียวกับเขา จงเดินหน้าต่อไปอย่างมีระดับ ปล่อยให้เขาพูดไป เพราะสุดท้ายคำพูดของเขาจะไร้น้ำหนัก เมื่อคุณก้าวไปไกลกว่า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด เปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดจนเขาต้องตะลึง คนที่เคยสบประมาทคุณ ไม่เคยคิดว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ งั้นก็ทำให้พวกเขาช็อกด้วยการพัฒนาตัวเองไปอีกระดับ จงเป็นคนที่แข็งแกร่ง ฉลาด และประสบความสำเร็จจนพวกเขาต้องอึ้ง แล้วสุดท้ายพวกเขาจะต้องกลืนคำพูดตัวเอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ทำให้ชีวิตของคุณเป็นหลักฐานว่าคุณคือของจริง ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องพิสูจน์ แค่ใช้ชีวิตให้มันตอบทุกอย่างแทนคุณ เมื่อคุณประสบความสำเร็จ มีความสุข และมีอิสรภาพ ทุกคนจะเห็นเองว่าคุณคือของจริง ส่วนเสียงของพวกที่เคยดูถูกคุณจะค่อยๆจางไปเอง เพราะคุณนำหน้าพวกเขาไปไกลแล้ว ข้อที่ ยี่สิบเก้า สร้างผลงานที่ทำให้เขาต้องยอมรับโดยปริยาย ไม่มีอะไรทำให้คนที่เคยสบประมาทคุณเจ็บใจไปกว่าการที่คุณสร้างสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะทำได้ วันหนึ่งพวกเขาจะต้องพูดว่าเขาทำได้จริงๆ แม้จะฝืนใจพูดก็ตาม และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของคุณ ข้อที่ สามสิบ ใช้ชีวิตให้ดีกว่าที่เขาคาด แล้วปล่อยให้เขานั่งเสียดายเอง พวกที่เคยดูถูกคุณ จะไม่มีวันรู้สึกผิด แต่วันหนึ่งพวกเขาจะนั่งมองคุณใช้ชีวิตดีๆ แล้วเสียดายที่เคยมองข้ามคุณไป อย่ามัวเสียเวลากับคนพวกนี้ จงใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิม แล้วปล่อยให้พวกเขาได้แต่มองตาปริบๆ และทั้งหมดนี้คือวิธีเอาคืน คนที่เคยดูถูกคุณแบบสะใจมากที่สุด ซึ่งเราหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink คิดเปลี่ยนชีวิตเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ